หอมแล้วยังหอมยังหามยังไมยจกตาอ๋อหอมยังหอมยังหอมหอมหอมนี่ก่อนหอมก่อนหอมนี่หอมหอมก่อนหอมก่อนจับมือกันจบแล้วหนึ่งจบท้อใม่จบข้อที่ใหม่หอมเดี๋ยวมันจะตกหอมได้หอมอ ลูกกตาลูกลูกกตาหอมหอมหอมหอไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าหอมหอมอ่นมาให้หอมหน่อยสิหอมหน่อยไดไม่พี่เอ็มพี่เอ็มหอมหน่อยนี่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 หอมหน่อยขอหอมก่อนหอมก่อนหอมหอมหน่อยปอดดีดีดิหอมหน่อยขอหอมหน่อยขอกอดก็ได้อะ มองน้ามองน้าบอดหมดนะวมนนี้เขาจะอยู่กับผู้หญิงไอ้บอลลูกชายฉันมองไอ้บอลใจว่ะเออคนจะอยู่กับเออเอ่ย